ในปัจจุบันการเลี้ยงปลานับเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร รวมทั้งยังเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือนได้อีกทาง โดยการเลี้ยงปลาไว้เพื่อเป็นอาหาร และสามารถเป็นกิจกรรมรองรับการอพยพกลับของแรงงานที่ยังว่างงานให้กลับมาทำงานในพื้นที่หรือท้องถิ่นของตนเองได้ ประมงตู้ร้อนหรือการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์เป็นอีกหนึ่งโครงการของประชาชนจังหวัดลำปางและเจ้าหน้าที่หน่วยงานกรมประมงจังหวัดลำปางที่ช่วยเสริมรายได้และลดรายจ่ายในครัวเรือนโดยใช้พื้นที่ไม่มากนักและยังสามารถเลี้ยงได้เกือบทุกที่ส่วนใหญ่เป็นการนำเอาพันธุ์ปลาดุกบิ๊กอุยหรือปลาดุกรัสเซียมาเพาะเลี้ยงเพราะเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายทนต่อสภาวะแวดล้อมเจริญเติบโตได้ดีเมื่อเทียบกับปลาดุกพันธุ์อื่นๆและใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงสั้น การเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยหรือปลาดุกรัสเซียในบ่อซีเมนต์นั้นควรเลือกบริเวณใกล้ๆบ้านเพื่อสะดวกในการดูแลรักษาและการเปลี่ยนถ่ายน้ำซึ่งก็ควรจะมีท่อระบายบริเวณคันล่างของบ่อด้วย และบริเวณพื้นดินที่จะวางหรือทำบ่อควรจะปรับให้เรียบและควรเลือกสถานที่ที่เป็นร่มเช่นใต้ถุนบ้านหรือบริเวณชายคาบ้านเพราะปลาดุกไม่ชอบแสงแดดจัด ในส่วนของบ่อซีเมนต์ที่นิยมในการเพาะเลี้ยงปลาดุกนั้นมีหลายลักษณะด้วยกันแต่ที่นิยมและราคาไม่แพงนักคือบ่อซีเมนต์แบบถังซึ่งเป็นวงกลมควรจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร และอีกลักษณะเป็นการก่อด้วยอิฐบล็อกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าซึ่งควรมีขนาดพื้นที่ไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ตารางเมตรและสูงไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรหรือประมาณอิฐบล็อก สามถึงสี่ ก้อนกรณีเป็นบ่อซีเมนต์ควรจะมีอย่างน้อยสองบ่อเพื่อแยกลูกปลาลงเลี้ยงเมื่อมีขนาดโตขึ้น ในการก่อบ่อซีเมนต์ควรจะใส่สารกันซึมด้วยเพื่อมิให้บ่อรั่ว กรณีเป็นบ่อซีเมนต์ใหม่เราจะต้องทำให้บ่อปราศจากฤทธิ์ของปูนซีเมนต์ที่จะทำอันตรายต่อปลา ก่อนที่จะนำปลาลงเลี้ยงได้ โดยการนำน้ำใส่ให้เต็มบ่อ แล้วให้นำต้นกล้วยหั่นเป็นท่อนสั้นมาหมักทิ้งไว้ ทำเช่นนี้ประมาณสองครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน โดยสามารถสังเกตได้จากตะไคร่น้ำติดบริเวณขอบบ่อก็แสดงว่าบ่อนั้นสามารถเลี้ยงปลาได้ สำหรับน้ำที่ใช้เลี้ยงอาจเป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาติ เช่น น้ำจากแม่น้ำ กรณีเป็นน้ำฝน น้ำบาดาล หรือน้ำประปา ควรเก็บกักหรือพักน้ำไว้ประมาณ สาม วัน ก่อนนำมาใส่บ่อเลี้ยงปลาเมื่อเริ่มเลี้ยงปลา ส่วนระดับน้ำช่วงนี้ไม่ควรลึกเกิน สิบ เซนติเมตร และจะเพิ่มระดับน้ำไปเรื่อยๆ เมื่อปลามีขนาดโตขึ้น แต่ระดับน้ำสูงสุดควรจะอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะบ่อที่เลี้ยง และไม่ควรจะเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยครั้ง เพราะจะทำให้ปลาหยุดช่วงการกินอาหาร ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพน้ำที่ใช้เลี้ยง และไม่ควรจะทิ้งน้ำทั้งหมด ควรจะเหลือน้ำเก่าไว้ประมาณหนึ่งในสาม เพื่อให้ปลาคุ้นเคยกับน้ำเก่าอยู่บ้าง และกรณีในการถ่ายเทน้ำแต่ละครั้ง ควรจะถ่ายก่อนหรือหลังจากที่ให้อาหารปลาแล้ว มิฉะนั้นปลาจะไม่ยอมกินอาหาร และคายอาหารออกมา น้ำที่ได้จากการถ่ายเทออกมา เราสามารถนำไปรดน้ำผักสวนครัว หรือต้นไม้ต่างๆได้ เพราะในน้ำนั้นมีแร่ธาตุมากมาย ในการคัดเลือกลูกพันธุ์ปลาดุกที่จะมาเลี้ยง ควรมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วขึ้นไป ถ้ามีขนาดเล็กกว่านี้ ลูกปลาจะอ่อนแอเกินไปสำหรับบ่อซีเมนต์ ในอัตราการปล่อยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัวต่อตารางเมตร ซึ่งก่อนที่จะปล่อยลูกพันธุ์ปลาลงบ่อนั้น ควรนำถุงปลาแช่ไว้ในบ่อประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้ปลาได้ปรับสภาพอุณหภูมิน้ำในบ่อกับในถุงให้ใกล้เคียงกัน โดยธรรมชาติของปลาดุกนั้นเป็นปลาที่กินเนื้อเป็นอาหาร เช่นแมลงขนาดเล็ก ไส้เดือนดิน ปลาขนาดเล็กเป็นต้น ซึ่งอาหารเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีโปรตีนสูง นอกจากอาหารจากธรรมชาติแล้ว อาหารสำเร็จรูปลอยน้ำ ก็เป็นอาหารเสริมอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งมีวางขายตามท้องตลาด แบ่งตามขนาดของปลา ในการให้อาหารปลาควรจะให้อย่างน้อยวันละสามครั้ง โดยคำนึงถึงปริมาณอาหารให้มีความเหมาะสมกับขนาดของปลา และควรที่จะให้มีอาหารกระจายไปทั่วบ่อ เพื่อให้ปลาได้กินอาหารอย่างทั่วถึง และควรแยกปลาที่มีขนาดโตออกจากบ่อ เพื่อให้ปลาตัวเล็กมีโอกาสโตต่อไป โดยจะใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วัน ซึ่งปลาจะมีน้ำหนักตัวประมาณ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม ซึ่งผู้เลี้ยงก็สามารถนำมาบริโภค หรือจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท ซึ่งนับว่าเป็นอีกอาชีพเสริมที่น่าสนใจในขณะนี้ หากคุณผู้ชมสนใจการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์สามารถติดต่อได้ที่สถานีประมงน้ำจืดจังหวัดลำปาง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง หก เก้า เจ็ด สอง หรืองานอนุรักษ์ทรัพยากรประมงน้ำจืดจังหวัดลำปาง โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สาม สาม สี่ เจ็ด แปด สาม และสนใจเทปวิดีโอเพื่อการเผยแพร่สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายโสตทัศนูปกรณ์กองส่งเสริมการประมงโทรศัพท์ ห้า หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ศูนย์ และติดตามชมการประมงในยุคเศรษฐกิจแบบพอเพียงได้ทุกวันอังคารในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ